ข้าได้เป็นครูบหลายสัตว์
เอ้าแย่แย่ไอ้คาคิวไอ้คิวคา ไอ้เขาคิวแย่แย่แย่ ได้ไหม
เหี้ยอะไรวะมึงพูดดีดิสัตว์ไม่เข้าใจวะ
เอ้า ไอซอมพูดภาษาอังกฤษมันผิดตรงไหน
โอ้ยอีหินบ้านแม่งผสมความลาวลาวเตอร์วะนี่ลาวเตอร์วะนี่
เอ้า อี อับคานี่ I can headshot you
ก็เอง
two ลูกลูกหนึ่ง
แบบ ไซโปอ่ะ
ลูกหนึ่งลูกหนึ่งตายเลยลูกหนึ่งตายเลยเป้ง
เองไซโปอ่ะ โอ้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 ตายนะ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 ไม่เดียวเองนะ
Hey yo, what's up guys, everybody? Welcome to my channel โจเซ่โอ้ยเป็นวัยรุ่นอเมริกาวันหนึ่งนะครับวันนี้โอ้เห็นแต่งตัวแบบนี้ก็น่าจะเหมือนอยู่เนาะวัยรุ่นอเมริกาเนาะ วัยรุ่นอเมริกาตกเครื่องบิน โอ้โห ก็แน่นอนว่าวันนี้พี่จะมาทำการสุ่มห้องนะครับน้องๆโดยการสุ่มห้อง 4v4 นั่นเองนะครับ ว่าจะเจอคนปากดีหรือไม่นะครับ วันนี้พี่จะพูดภาษาอังกฤษสอดไทยแลนด์แล้วก็สอดอีสานสอดประเทศลงประเทศลาวด้วยนะครับน้องๆ ก็สำหรับคลิปนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะแจ๊กันอีกเช่นเคยนะครับนั้นๆรายการนี้ก็คือรายการไปตบเด็กปากดี ปากจัดด่ามงด่ามั่วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันจะเจอหรือไม่วันนี้ หรือว่าจะเจอคนที่แบบพูดเพราะๆดีๆ อะไรประมาณเนี้ยก็อยากเจออยู่นะแบบนั้นนะแต่มันมีน้อย โอเคครับทุกคนก่อนจะไปดู อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ follow my channel ด้วยนะ คนดู โอเค let's go.
วันนี้พี่มีร้านเติมเกมมาแนะนำ RichMan Shop เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ไปนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ หรือสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย ขั้นตอนการเติมเกมเพียงเอา UID เท่านั้น แล้วเลือกแพ็กเกจที่เราจะเติมส่งไปที่ไลน์จากนั้นก็โอนเงินรอเลขคิวนะครับ หลังจากนั้นเราจะได้เพชรเข้าเกมแบบง่ายๆเลยฮะ เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook RichMan Shop โดยมีผู้ติดตามมากกว่าหลักแสนคนและ IG RichMan Shop ตามภาพด้านล่างนี้เลยนะครับโอเคไปชมคลิปกันเลยนะครับ Let's go.
โอเคครับคนดูตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อย มาลองดูว่าเราพูดอังกฤษสอดไทย หรือว่าสอดแบบ
เอ้ยหวัดดีเพื่อนเปิดไม้ได้ป้าพวกนายอ่ะ
สอด ลาว
ลูก
Hello, what's up guy? Hello everybody, you can see me? Okay, let's go, let's go.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมที่มีพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย มึงกลับประเทศมึงไปไปพูดอะไรไม่ชัดวะ
What, why, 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 why?
เฮ้ย ไอ้ว่าวายแม่มันหยังวะเฮ้ยมึงบอกหยังของมึงนี่เฮ้ย
What the fuck? เอ้ย yes, yes, yes ซัดซัดซัด now now.
โอ้ยมึงบอกดีๆเป็นบ่
คานี่นั่นสมน้ำหนา
เอ้า
สมน้ำหนา
ไม่ช่วยกูมีกูมี
สมน้ำหนา
ซุป
No, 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 I don't help you. No, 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 no.
แมง
No, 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 no.
เว้ย ซุปกูแม่ซุปกู
No, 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 no. Oh, I love girl, I love girl, I love girl. Yeah. I love girl.
มี
Oh.
อ่าตายข้างในก็ดีกูเหี้ยกว่ามึงจะมาเนาะไอ้สัตว์
Why you talk ด่า me?
พอกแมงของบอกดีๆดิกูบ่เข้าใจว่ะ
บักคาครัวนี่
ฮะขวยัง ขวยัง
อ๋อเอา เฮือนครัวไปเฮือนครัว
น่ารับล่าไปเหี้ย
เป็นที่อะไรครับน้องเป็นที่อะไรพูดอังกฤษแล้วผิดหรอ
เอาเป็นเหี้ยเอาเป็นเหี้ยอะไรเขาใส่เดี่ยวได้นะ ถาม
ตามทรงอ่ะพูดอังกฤษแล้วมันผิดหรอ
พูดอังกฤษไม่เป็นก็แบบพูดอังกฤษก็เท่านั้นแหละครับทำไมไม่กลับไปพูดภาษาตัวเองล่ะเฮ้ย
จะพูดภาษาอะไรก็พูดดิเฮ้ยมันปากของกูคำน้องปากของกูเกินไปหรือเปล่า
เนี่ยเห็นไหม แล้วจะทำไมอ่ะขัดหูอ่ะกลับไปหาก็ไปฟ้องพ่อฟ้องแม่เลยไหมฮะ
เนี่ย I love you I love you I love you เนี่ย I love you yeah what's up man
เอาอ
I love you
ยู่มีไอ้เหี้ย
ไอ้ ควายไอ้ควายมึงมานี่มึงมานี่ไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควาย
เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะมึงเอามาดิมาดิมาดิ
สั กกามทองแล้วยูคิดว่ายูเก่งหรอ
อ้าวอยู่มีเหรอ
โอ
อยู่
้
ไม่เข้าใจเฮ้ยไม่เข้าใจ
วายทำไมยูด่าเก่งแบบนี้ปากจัดเลยแม่โบสั่งสอนมันน้องเอ้ยแม่สั่งสอนรู้สึกว่าน้องนะ
แม่มาสั่งแม่ให้เคารพคนไม่รู้เรื่อง
แม่สั่งสอนอยู่นะแต่ลูกดิไม่เอาคำสอนของแม่
อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับแม่ผมวะ
เอ้าก็บอกเฉยๆอ่ะ
เอ้ย เอาโหเล่นแม่เลยโหเล่นแม่โหไปฟ้องพ่อเปล่า
เอ้า แล้วยูด่าแม่มีแหละมียังไม่ได้เอาอะไรเลย
เฮ้ย มีอะไรมีอะไรมีเรื่องเบ้ามีเรื่องเบ้าเราอ่ะ
อ๋อมีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไรยูจะงัดกับมีไหม
มีเรื่อง เอามาดิครับเอามาดิครับ
โอ้ย
แบบต่อให้สักแบบ4-1เลยอะไรเงี้ย
ไหวบออย่าไหวบอ
มาถอก็สร้างมาถอ
อ้าวทำทรงเก่งปานนั้นบ่มีบัตรสร้างห้อง
ก็สร้างมาถอ
โอ้โห
ตัวทีครับคนเก่งเขาไม่มีบัตรสร้างห้องหรอก คนมันตึงไหมอ่ะเรียกเป้าเนาะ
แบบ
โอ้แม่งเอ้ยลาคิวกูไอ้สัตว์ไม่กูยิงไอ้เหี้ย
โอ้ why me can kill and you don't help me โอ้โห
เอา เอาฆ่าได้เป็นกูบลาเหี้ยฆ่าได้เป็นกูบลาไอ้สัตว์
เอ้าแย่แย่ไอ้คาคิวไอ้คิวคา ไอ้เขาคิวแย่แย่แย่
มึง
ได้ไหม
เหี้ยอะไรวะมึงพูดดีดิสัตว์ไม่เข้าใจวะ
เอ้า ไอซอมพูดภาษาอังกฤษมันผิดตรงไหน
โอ้ยอีหินมันแม่งผสมความลาวลาวเตอร์วะนี่ลาวเตอร์วะนี่
เอ้า อี อาปคานี่เดี๋ยวเตะปากได้เตะปากได้จะหน่อยฮะ
อ้าว เอา
เตะปากบ่
พูดลาวได้นี่ก็พูดลาวได้นี่ กระแดกระแดกพูดกระแดกพูดเนาะกระแดกเนาะ
พูดภาษาอะไรก็เรื่องของกูครับมึงหรือเปล่า
อยากกระแดกกระแดกครับอยากกระแดกครับแค่นั้นเอง
บักฮาเนี่ย บักฮาเนี่ย
อยากกระแดก
อ่านสมน้ำหนา
อยากกระแดก
ดูทรงแบบเก่งนะเก่งแต่พูดนั่นแหละเก่งแต่พูดนั่นแหละดูทรงนะเก่งแต่พูดนั่นแหละ
อะไรเนี่ยดูกูจะหมัดตีมันให้ดูเป็นไง
อุ้ยโอ้ยเก่งกับผู้หญิงแล้วแน่
โอ้โห แน่นอนอยู่แล้วครับ
You noob you noob you noob you noob
ทุบหน้าแม่ มี เป้าทุบหน้าแม่งแล้วเบ่งพลังใส่หน้าแม่งนี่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 
เฮ้ทำทรงตึงมาดิมึงมาดิมึงเข้าดิสมาเดี๋ยวจะส่งให้
นี่มา เออได้ได้
ไหนวะเก่งนักหรอไหน มามึงมาไอ้ควายมาดิไอ้โง่ไอ้พูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรอไอ้ควาย
น้องเปิดไมค์ดีครับ
เอออ้าวกูลืมเปิดไปหรออุ้ยเอ้ย
เฮ้ย
มาดิกูอยากเจออยู่อ่ะคนปากดีเนี่ยโอ้เก่งเกิน
<chuckles> อ๋อ ก็มาดิ มาดิครับทำไมไม่สั่งสอน
สังคมแย่ๆก็เพราะมีพวกมึงนี่แหละอยู่เนี่ยเออกูถามหน่อยพูดภาษาอังกฤษแล้วมันผิดตรงไหนฮะ
เป้า ภาษาอังกฤษเราๆเออกลับไปฟ้องแม่ไหมครับ
บักฮาครัวเนี่ย เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนมากูเดี๋ยวกูสร้างมึงเจอกูแน่ไอ้ควายมาดิ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดิ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยโปรเฮ้ยเฮ้ยโปรหรือเปล่าเนาะ
ได้เนาะ โปอะไร
เฮ้ยโปรหรือเปล่าโปรหรือเปล่าน่ะ เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่ตายเฮ้ย
เอ้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออ่อนให้เฉยๆครับอ่อนให้เฉยๆโอ้ I เห็น you know และ I ฮอนให้
จะยังไงอะครับก็คนมันตึงอะมาอกมาอ่อนเลยครับ
คราวนี้ไอจะบุกแล้วเต็มทีแล้วน้อง ปั๊บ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 นี่
รู้จักเด้อ แตกเฮ้ยเชี่ย
เป็นไงเป็นไงเกือบล่วง
เฮ้ยเฮ้ย กูจะตายจะตายจะตาย
เกือบล่วงเกือบล่วงแล้วนะเกือบล่วงแล้วนะสเต็ปเมกา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอัดตัว อัดตัวเฮ้ยอัดตัว
ลองอัดตัวลองอัดตัวหัวแดงเถือกเป้ง เป้งระยะจูบอุ้ยทำไมปึกจังอ่ะอุ้ยอุ้ยสามจบ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเกินนะเกินนะเกินนะ
เอ้า
เฮ้ย
วัยรุ่นตึงทำไมล่วงไวจังอ่ะ งงนะ
โอ้โหนี่ฟุกหรือเปล่าเมื่อกี้ฟุกหรือเปล่า
อุ้ยลองฝึกลองฝึกมันเป็นฝีมือครับอุตส่าห์จบยิงหัวมาจากอเมริกาเลยแล้วเนี่ย
อืม เฮ้ย
เป้งมาดิ
เดี๋ยวไป มาดิมาดิอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
มาดิ นี่ไงอยู่นี่ไงเห็นหรือเปล่า
อุ้ย โปโปไอ้เหี้ยโปโปละ
เอาดิล่องโป
โปละ
โอ้
โปละ
ล่องโป
เฮ้ยไม่ใช่มันไม่ได้เว้ยโดนจูบไป2 เม็ดติดกันนะมันไม่ได้โปหรือเปล่า
อุ้ย โปอะไรอ่ะเออเสียงเป็นอะไรเสียงรักแม่เล่นหรอถามหน่อยดิ
โอ้โปละ กูขโมยแม่เล่นต่อกู
โอ้เฮ้
ขโมยแม่เล่นมึงแล้วตีเหี้ย
ยไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงโอ้โหทำทรงด่าเก่งโอ้โห ไอ้ควาย ไก่เองนะเออ
เฮ้ยยิงไม่ตายไอ้ที่ยิงไม่ตาย
ไก่เองนะโอ้ไก่เองนะอุ้ยอุ้ยเอ้ยปั๊บปั๊บปั๊บ อ้าวแตกแล้วเหรอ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 
เอ้าอัดตัวอัดตัวนะ ตัว ตัว อัดตัวครับอัดตัวครับ
ลองอัดตรงอัดตัว
อัดตัวครับ
<laughs> มีปัญญาหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เขาแบบไม่เล่นยิงหัวนะอัดตัวก็ตายเหมือนกันเอาได้แค่นี้หรอวายได้แค่นี้หรออุ้ยอุ้ยคิดว่าจะตึงนะเนี่ยอุ้ย why you noob motherfucker why you noob
I'm so very god ครับน้อง
oh I'm so very good
เอออืม
why
คนมาเที่ยวกัน ตึง
I can headshot you
ก็เอง
two ลูกหนึ่ง
แบบ ใช้โปรอ่ะ
ลูกหนึ่งลูกหนึ่งตายเลยลูกหนึ่งตายเลยเป้ง
เองใช้โปรอ่ะ โอ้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 ตายนะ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 ไม่เดียวเองนะเนี่ยไม่เดียวเองนะไม่เดียวเองโอ้ยสามตบละอืม
อยากรู้ไหมว่าโหมดจอแจ๊นี่มันเป็นยังไงอยากรู้เปล่า
อืม <chuckles> เออหมวดจอแจ๊โอ้โหซื้อแม่งอย่างลาวเตอร์เลยโอ้
โอ้ มันบังอาจลบหลู่
อืม
เข้าสู่โหมดจอแจ๊เลยละกันครับท่านผู้ชม
โอ้โหบทจอแจ๊ <chuckles>
เป็นอะไรมึงหรือเปล่ามึงดมม้ามาหรอเสียงเป็นอะไรอ่ะเสียงหอบนั่นน่ะ
ตั้งชื่อได้ลาวมาก โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ดมม้ามาหรอ
เสียงแอบมาเล่นครับเสียงแอบมาเล่นครับพี่จี
ทำทรงตึงโอ้โหแม่งแม่ไม่ได้ยินหรอวะมันด่าคนน่ะ
โอ้ทำไมอ่ะทำไมอ่ะแล้วจะทำไมอ่ะ เฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยอะไรวะน่ะ
มาดิ ครับปั๊บ มาดิ อยากเจอตึงๆอยู่เนี่ยขอตึงๆกว่านี้หน่อยได้ไหมมันไม่ตึงเลยอ่ะมันไม่ตึงมือเลยอ่ะ เอ้าโง่จังอ่ะ อุ้ยโหมดจอแจ๊
โอ้ไอ้เหี้ยโป
อ้าว
โอ้ยเชี่ยแม่ง
โปได้ไงอ่ะเอ้าโปได้ไง
ยืนรอไอ้เหี้ยยืนรอ
เอ้า มีเลยเหรอยืนรอผิดเลยเหรออุ้ยตั้งกฎมาตอนไหนตั้งกฎมาตอนไหนก่อน
รอเฮ้ย
สู้โหมดจอแจ๊ไม่ได้หรือเปล่า
โอ้ยแล้วฝนแม่งก็ตกโอ้ซื้อหมดนะแม่งอย่างลาวเลยอ่ะซื้อหมดอ่ะ
มาดิ โอ้ ไอ้ควายเอ้ยมาดิไอ้ควายมาดิไอ้ควาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนไอ้ควายนะ
มาดิไอ้เวนมาดิ มาดิมาดิ
ไอ้ควายมาดิไอ้ควาย
ไม่ได้กลัวนะ ไม่ได้กลัวนะ ไม่ได้กลัวนะ
ไอ้ควายมาดิไอ้ควาย
เขาไม่กลัวนะ
มาดิไอ้ควาย
มาดิ
มาดิไอ้ควายมาดิ
มาดิ มาดิ
กูอยากรู้อยู่มึงเก่งจะเก่งขนาดไหนไอ้ควายเอานอนเอเล่อุ้ยนอนเอเล่
ไอ้โปเมื่อกี้หลบอยู่หลังเสาละโอ้ยิงได้ไงล่ะเฮ้ยยิงได้ไงอ่ะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยปูอะไรเอาฝีมือมันตึงครับเขาใช้ฝีมือโหมดจอแจ๊รู้จักอะเปล่าโหมดจอแจ๊น่ะสงสัยไม่รู้จักอะปึก
โอ้ โหอ่ะ หมดหมดหมดลาวเปล่า
โอ้ยควายมันไม่รู้เนาะลืมไปควายมันปึกอะสมองมันแบบขี้เลื่อยอะควายบ้านกูยังสลาดกว่าอีก
ครับแม่
ปั๊บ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 
ไอ้เหี้ยไอ้เชี่ยแม่งแม่เรียกอาบน้ำ โอ๊ย
เอ้า อะไรอ่ะอุ้ยโหมดจอแจ๊แบบนัดเดียวนัดเดียวจอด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 เลย
เชี่ยเว้ย ตั้งแต่ตอนไหนวะเฮ้ยแม่งบ้ามาเปล่าเฮ้ย
รักไม่เล่นโอ้ยตายทำทรงแบบด่าเก่งแต่รักไม่เล่นอันนี้ก็ไม่เอา
โอ้ แล้วทำไมอ่ะ ปากใครปากมันเบ้าด่าใครก็ด่าได้เปล่า มีปัญหามียาวมียาวเปล่า
เอา แล้วกูพูด
ซื้อหมดอะไรก็ลาเตอร์ลาเตอร์
แล้วกูพูดอังกฤษอะผิดตรงไหนเอาไอ้ควาย
เอามันก็เป็นสิทธิ์ของปากของเขาจะด่ายังไงก็ได้เรื่องของกูครับ
ไอ้นี่มันเข้าสังคมไม่ได้ว่าเอาปากแตกกระบาลแยกกระบาลโยกแน่นอนดูทรงละ
เจ๊แม่งอยู่ไหนวะ
มาดิ ก็อยู่เนี่ย
เจ๊แม่งโป
มาดิ
กูจะตายไอ้เหี้ยกูจะแตก
เอาเลือกของมึงดิไม่ใช่กู เป้ง เป็นไงเป็นไงเป็นไง
แองเจอเพื่อนกูมาคุย
โอ้ยทำทรงตึงเขาหน้าน่ะถ้าจะทำตัวห้าวไปเนี่ยนะอยากเป็นเจ้าถิ่นเหรอเดี๋ยวกลายเป็นเจ้าที่แทนนะแบบนี้นะห้าวแบบนี้นะ โอ้ยคนเขาจะพูดภาษาอังกฤษนะอย่าเสือกครับอย่าเสือกเขาจะพูดภาษาอะไรก็อย่าเสือกครับเขาซ้อมพูดไอ้โง่เอาไปเฉยวะอ่ะนี่เลยคนดูนี่ใช่ <laughs> นี่ใช่โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็เป็นประเด็นนิดนึงนะครับการสุ่มห้องของเราก็โหเจอโคตรง่ายเอาจริงๆนะก็อย่าไปสนใจเลยแล้วกันนะครับไอ้พวกยืนไปเนี่ยนะเกินไปหรือเปล่าว่ายอมเขาเลยโอเค can you like my video and subscribe my channel โอ้โหพูดภาษาอังกฤษเป็นโอ้โจโจ้คนนี้มันเป็นว่ะวัยรุ่นอเมริกาเนี่ยก่อนที่จะจบคลิปไปนะครับฝากร้านด้วยนะครับก็คือร้าน RichMan Shop นั่นเองนะครับทุกคนก็เติมเกมทุกเกมนะครับบริการไวถูกนะครับทุกคนมั่นใจแน่นอนทางเพจ RichMan Shop นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับไปใช้บริการกันได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆเจอกันวัยรุ่นเจาะแจ๊ะ